นมงัวครับสดๆเลยครับสิพามาลองลิ้มซิมรสครับก็บ่ถือว่าเป็นเมนูแปลกอีหยังครับแต่ว่าเป็นเมนูใหม่ครับผมสิพาเอานมงัวมายำนะครับเนาะ เลย นี่ครับโอ้สดๆเลยครับ ยังมีเลือดซิบๆอยู่นะครับเนาะ บีบอกก็มีนมออกมาเลยนี่ คุณนะ คุณนะนี่ครับเลือดในอกผสมกลายเป็นน้ำนมนมขาวๆเลยครับ สดๆเลยครับ นี่เลยครับ งามๆครับกินแกนเลยครับ นมที่ดีที่เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับกันอีกซุ่มหนึ่งมันสิติดพังผืดหลายๆมันสิแก่นเป็นกระดันนะครับแบบนั้นถือว่าบ่ดีครับแล้วก็บ่แซ่บ อันนี้เป็นนมดีๆเลยเป็นเนื้อนมแท้ๆเลยครับนี่ ลิ้นครับสดๆคือกันครับผม ว่าสิได้เปิดตัวเมนูใหม่นะครับเนาะ ปกติเราก็สิเห็นคุ้นตาเป็นพวก ยำอาหารทะเลยำปูยำกุ้งยำหมึก ยำไข่เค็มยำ แซลมอนยำอันนั้นยำอันนี้ครับแต่ยำอะไรงัวเนี่ยอาจจะยัง พบเห็นได้หน่อยครับ มื้อนี้แหละสิได้เห็นได้พ้อกันครับจะพาจัดครับ ยำนมยำลิ้นครับ ยำไส้งัวครับ รอชมได้เลยครับ ยำตีนงัวพร้อมครับ หลายๆคนได้ซิมนำแล้วก็ติดใจครับเสียให้ทำขาย จัดให้เลยครับลิ้นก็ต้องปอกซะก่อนนะครับเนาะมันจะมีหม่องที่มันแข็งๆอยู่นี่ครับ เราต้องมองนุ่มนับนะครับเนาะมองหยาบๆมองแข็งๆเบาครับ เนี่ยจะได้เป็นเนื้อลิ้นแบบนี้เลย นุ่มๆสดๆเลยครับมีแต่ของสดเลยนะครับนอกจากลิ้นนอกจากนมเราก็ยังมีอีกหลายส่วนครับที่สามารถเอามาเฮ็ดยำแล้วมันมันแซ่บแล้วมันเข้ากันได้ดีนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นลิ้น ครับถัดไปถัดกันไปนั่นก็สิเป็นนมเนาะครับเนาะ เลยไปอีกจักหน่อยก็เป็นไส้ขอดงัวครับผมเลยมาอีกจักหน่อยก็เป็นตีนงัวครับ อันนี้ก็เป็นกระเพาะหมูครับไส้หมูครับ ข้อหมูครับข้อหมูสำหรับย่างโดยเฉพาะนะครับเนาะติดมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องเอียบซะก่อนครับ เอียบอ่าเราสิเอาไปย่างนะครับยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับเด้อตัวนี้เราสิเอาไปลวกครับตัวนี้ต้มเปื่อยมาแล้วเป็นพอกกรุบๆไปแล้วบ่ถึงกับเปื่อยเละนะครับเนาะ อ่ะมาหมักกันเลยครับ อันนี้เป็นซอสที่ปรุงมาแล้วนะครับเด้อแบบเข้มข้นเลยครับ นี่ครับ ทาลิ้นไปครับหมักบางๆครับผม ทาลิ้นทานม นะครับ ทาใส่ขวดครับ ตีนงัวบ่ต้องท่าน้ำหมูครับ ขามมาพีเลยกระเพาะครับ กระเพาะมันก็สิกรุบๆดีนะครับ เท็กเจอร์ ใส่หมูครับ พวกนี้ต้มมาแล้วเด้อครับเด้อ ใส่หมูนี่ต้มมาแล้ว เปื่อยดีระดับหนึ่งครับ กระเพาะคือกันครับ ต้มมาแล้วครับ นี่ข้อหมูสดครับผม ข้อหมูย่างครับ แบบสด อ่า มักบางๆครับ เราจะปิ้น แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับเนาะ มาครับ ลุยย่างเลยครับ ท่านผู้ชม คอหมูครับ โอ้ย เสียงสวดบัดนี้ คอหมูเอามันๆอยู่น้ำกันกับใส่หมูนี่ครับ ใส่ไปด้วยกันเลยครับ เอาหมูใส่น้ำกันพ่อหมู กระเพาะครับ เต่าทางพี่ก็จะเป็นลิ้นครับ โอ้จวดจวดจวดดีดีครับ ลิ้นครับ ย่างให้สุกไปเลยเลยครับเด้อ มีลิ้นแล้วก็มีนมครับ จวดจวดน้ำกันครับ โอ้ นมหลายตอน เต็มซ้ำ จับพริกขิงแหน่หน่อยครับ ไฟแห้งครับ พริกดูดู ใส่ขอดขออนุญาตลงนี้นะครับเด้อน้ำกันครับ อันนี้ท้ายทำซื่อดอกครับ บัดยามย่างอีหลีก็สิแยกหมูแยกเนื้อครับ แยกฮอดแนวคีบพุ่นล่ะครับ แยกฮอดเขียง แยกฮอดมีดครับ อันนี้เพื่อความกระชับของคลิปนะครับเนาะ เอาใส่ไปน้ำกันครับ อันนี้บ่ทันเฮ็ดขายครับ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดสู่ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อครับ นี่ครับ ได้การแล้วครับท่านผู้ชม สุกดีแล้วนะครับเนาะ นี่ทั้งใส่หมู ทั้งใส่งัว กระเพาะ ไม่ได้หอมๆแล้วครับบัดนี้ ข้อหมูย่าง นมก็ได้แล้วครับพี่ ลิ้นก็ได้คือกันครับ เอา เอาเอาไปหั่นเลยครับบัดนี้ เจียมๆทั้งนั้นเลย หอมๆเลยครับ เริ่มต้นจากคอหมูก่อนเลยครับ คอหมูย่างครับ เอาบางๆ แต่ว่าตอนปั่นๆนะครับเนาะ โอ้ ฉ่ำๆกำลังดีเลยครับ ชุ่มๆฉ่ำๆ นี่ครับ นุ่มๆเลยครับ ติดมัน มันแสกหมู หมูแสกมันเลยนะ ตอนยาวๆสีไปเลย ยาวๆแต่บางๆครับ ต่อไปเป็นกระเพาะหมูครับ กรุบกรุบ โอ้ หอนๆเลย ไอทวนๆเลยครับ ทีเด็ดเลย เคียงกันเป็นหลุมอยู่กลางแล้วยับออกหน่อยกัน นมครับบัดนี้ นมวัวครับ อยู่ร้านไม่มีนมหมูนมหมูนะครับใช้แต่นมวัวครับ เอาซุ่มใดบางๆก็บ่ต้องซอยละหั่นเป็นตอนเป็นริ้วเป็นซี่จังซี่ไปเลย นี่ครับ อ๋อตัวนี้ช่วงอยากหนาหั่นจักหน่อยครับ หั่นไปคือกันกับเป็น ข้อหมูนี่แหละครับบางๆยาวๆกันนะครับ พวกนี้ texture มันดีนะครับเด้อเอามาเฮ็ดยำแซ่บย่างกินซื่อๆก็แซ่บครับผม เอาไปพล่าหรือว่าย่างแล้วเอาไปก้อยก็เด็ดคือกันครับ texture ดีครับ นุ่มนุบนับนึบนับ เท่าที่เฮ็ดชิมมานี่ก็ ยกให้นมงัวนะครับเป็น number one ที่มายำใส่น้ำปลาแดกแซ่บครับครับลิ้นก็งามงามครับพูดอะ ย่างมาแบบพอดับพอดีเลย ฉ่ำๆเลยแหละครับนี่ นี่ครับสุกแบบกำลังดีเลยครับ อันนี้ให้มันมีความหนามี texture หน่อยนะครับเด้อมันมี ความพิเศษของมันอยู่แล้วคือมันนุ่ม พลอยหยำง่ายนะครับเนาะนี่ให้มันมีความหั่นหนากว่าหมู่จักหน่อยครับ ให้มันได้เคี้ยวหนุบหนับครับ พอเรามาย่างก่อนเราสิมายำมันก็สิได้ ความหอมนะครับเนาะหอมกริลครับผมก็สิแซ่บกว่า ไปลวกหรือว่าไปต้มแล้วจั่งมาย่างนะครับเนาะวิธีการนี้ ต่อไปใส่ขอดครับ นี่ก็หอมที่ดีที่กันนะครับเราต้มเปื่อยมาแล้วเด้อครับเด้อก่อนสิเอามาย่าง เพราะฉะนั้นยำง่ายครับ ใส่ตัวนี้เป็นไส้อ่อนครับสิบ่ทันมีความขมนะครับเนาะสิเป็นคล้ายๆไส้หวานของหมูคล้ายๆไส้อ่อนหมูนะครับฟีลคล้ายๆกันเลย แต่เพียงแค่ว่ามันสิมีความพิเศษตรงที่มันถือกินขึ้น กินนวลเนื้อล่ะไปกินเนื้อกินหมูบ่คือกันเนาะ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ตีนงัวนะครับเนาะเราใส่วิธีต่างจากหมูคือเราไปลวกครับบ่ได้ย่างครับตัวนี้มันย่างบ่ได้เนาะ มันสิติดหีบติด เตาไปเบิด นี่นะครับมันก็จะมี texture แบบ ดึงดังนุบนับครับผมนี่ดึงดึงดึงเลย มาครับมาเริ่มยำกันเลยครับ คนละยำนะครับนะไม่ใช่คนระยำนะครับ เนี่ย กระเทียม รสจัดแหน่หน่อยนะครับเด้อ พริกสดครับ พริกแห้งพร้อมบักเขือเทศครับใส่ลงไปพอเป็นสีเป็นสันนะครับเนาะ เล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองครับใส่ลงไปด้วย อันนี้เป็นน้ำ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับผม ข้นๆเลยครับเบิ่งดูครับอย่างตุยๆเลยพุ่นอ่ะเข้มข้นบุกอย่างคักเลย ตามด้วยน้ำยำครับสูตรพิเศษของทางร้านครับ นี่เลยพุ่นอ่ะ นี่ครับพุ่นอ่ะเนื้อๆเลยตักไปนี่ก็ถือเนื้อครับ อ่าตักข้างล่างก็ถือตักข้างเทิงก็ถือครับข้นๆเลยครับใส่ไปหนึ่งจอกเหมือนกันครับ นี่ ตามด้วย มะนาวครับ ใส่ลงไปครับให้มันถือกลิ่นหอม ห่วยๆ จี๊ดๆจังหน่อยครับ เผ็ดๆเปรี้ยวๆครับจังสิมันยำ อืม คนให้น้ำยำเข้ากันนะครับเด้อ จากนั้นก็ใส่วัตถุดิบหลักของเราเลยครับ เอาเริ่มด้วยข้อหมูย่างครับลงไปก่อนหมูเลย เอาไปเกียกไปแซ่ไปคลุกไปเคล้าครับ ให้มันดูดน้ำยำเข้าไปครับ อ่า ในการใส่ผักครับ ผักกะสิมีนี่ครับหอมแขกใหญ่ครับ ผักต่างสายครับใส่ลงไปน้ำ เสร็จสับเรียบร้อยครับกับแกล้มอย่างดี <laughs> ยำข้อหมูย่างครับเดี๋ยวใส่จาน ที่เด็ดเลยเหรอนี่ ผู้ใดว่าบ่แซ่บจูงแขนมาซิมเบิ้งเหมือนว่าครับ ที่เด็ดเลยครับ อันนี้เหมาะหลายกับน้ำมีฟองเย็นๆนะครับเนาะ ในการเลย อ๋อ ช่ำๆครับราดช่ำๆครับเอ้ยที่เด็ดสวยงาม พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับยำ คอหมูย่างอ่าใส่บังต่อไปเลยนะครับเด้อ บัดเฮ็ดอีดีก็สิหมอไผหมอมันอยู่ครับอันนี้สาธิตในการทำคลิปนะครับเนาะเพื่อความรวดเร็วนำต่อเลยครับ เอาน้ำกระเทียมดอง กระเทียมสด พริกสด พริกแห้ง บักเขือเทศบักเขือลินพนมมือได้บักเขือเทศ บักนาวครับ ลงไปสองเปียง ปลาแดกเสียบปลาร้านัวข้นๆคือเรา ใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำยำครับข้นๆครับลงไปครับ โอเลให้เข้ากันครับ อ่า ใส่วัตถุดิบเข้าลงไปครับ นี่เลย กระเพาะหมูครับกรุบๆครับผมเอามายำกระแซบเอาไปย่างกระแซบเอาไปทอดกระเทียมกระแซบเอาไปเฮ็ดต้มแซ่บกระแซบโอ้ยที่เด็ดเลยครับ กระเพาะหมู ทำกันดีแล้วใส่หอมแขก ใส่ขึ้นช่ายอันนี้ต้องใส่ พวกเครื่องในต้องใส่อันนี้น้ำ นี่ก็ผักหอมเปีย ครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟอีกคือกันครับ หนึ่งเมนู ได้บ่แซ่บจูงแขนมาซิมเบิ้งคือเก่าแล้วครับนี่ ที่เด็ดเลยครับ แต่คนป่วยอยู่กับลูกฟันได้กันได้ซิมเนี่ย ของแท้เลยเนี่ย อ่ายำกระเพาะหมู เป็นยำน้ำปลาร้าทั้งเบิดเลยนะครับมื้อนี้ บังต่อไปครับใส่กันรัวๆเลย นี่ครับ มาทุกอันไปเลยครับ กระเทียมดองกระเทียมสดพริกแห้ง พริกสด มะนาว ลงไป มะเขือเทศ ลงไป น้ำปลาร้าใส่ลงไป น้ำยำครับ ใส่ลงไป โคเลครับ อืมคักเลย ใส่หมูครับ หั่นลงไปใส่หมูย่าง โคเลโคเลโคเล ใส่ผักครับ ลงไป เรียบร้อยอีกหนึ่งเมนู ตักเลย ลงไปครับ ยำไส้หมูย่างครับ ยำปลาร้าไส้หมูย่างครับ อ่ะอุ้ยบังต่อไปกันต่อเลยครับ กระเทียมดอง กระเทียมสด พริกแห้ง พริกสด มะนาว มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำยำ ลงไปครับ ทีเด็ดเลย บังนี้ใส่นมลงไปครับ บึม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  โคเลครับ ตามด้วยผักครับ เสร็จเรียบร้อย และนี่แหละคือเดอะเบสครับจานนี้แหละครับ แนะนำเลยผู้ใดมาร้านแนะนำเมนูนี้เลย กับแกล้มอย่างดี ยำปลาร้านมวัว ยำปลาร้านมย่างครับนี่ จัดไปราดน้ำช่ำๆแบบเด็ดแบบเด็ด ไปครับอีกหนึ่งเมนู ลุยกันต่อครับกระเทียมดอง กระเทียมสด พริกแห้ง พริกสด มะนาวท่องได้ปานอาขยันพุ่นเด้นี่เฮ็ดซ้ำไปซ้ำมา มะเขือเทศ ปลาร้า น้ำยำครับลงไป ลุยกันเลย คนให้เข้ากันครับ ต่อไปครับใส่ลิ้นครับผมลงไปเลยบึ้ม นี่ครับโคเล่ให้เข้ากันครับ ใส่ผักครับ นี่ เสร็จสับเรียบร้อย นี่ก็อีกที่เด็ดครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ราดน้ำช่ำๆครับ เรียบร้อย เอาบังต่อไปครับ กระเทียมดอง กระเทียมสด พริกแห้ง พริกสด มะเขือเทศ มะนาว เอาพร้อมกันสองเตียงไปเลย น้ำปลาร้า บึ้ม น้ำยำ บึ้ม โคเลครับ เลย ส่วนต่อไปครับ นี่ครับ ตีนงัวครับ ลงไปครับ เฮ็ดต้มแซ่บตีนงัว ต้มตีนงัวซุปเปอร์นะครับเนาะ เป็นอีกเมนูเอกเมนูหลักเลยครับ ทางร้านโต๊ะได้มาผู้ใดก็สั่งก็สั่งครับเมนูนี้ มื้อนี้ลองเอามายำเบิ่งครับ ยำปลาร้าตีนงัวครับ เอาที่เด็ด ใส่ผักครับ ประดับสีสันหน้าตา แต่ว่ามันหน่อยกินกับเอาครับ มีผักกินกับให้พร้อม เรียบร้อย ปึ๊บ บึ้ม บึ้ม จะนักจะเต็ม ราดน้ำยำฉ่ำๆครับ ตู ทีเด็ดเลย นะ ยกสุดท้ายครับบัดนี้ ใส่ขวดงัว กระเทียมดอง กระเทียมสด พริกแห้ง พริกสด บักนาวครับผม บักเขือเทศ น้ำปลาแดก น้ำยำ คือเกาเบิดสุดจานครับ นี่ เบ็ด เบ็ดนี่ลงโตแล้วครับกะทิเผ็ดๆสมๆนัวๆหอมๆนะครับเนาะ เผ็ดส้มนัวหวานมาเต็มครับ ใส่ไส้ขอดลงไปครับ ใส่ขอดย่างนะครับเนาะ โกเลโกเลครับ ใส่ผักตามลงไปครับ นี่ เสร็จสับเรียบร้อย บ่ได้มีตลาดตะก้อยเด้อยำก็มีครับ สารพัดยำเลย นอกไปจากนี้ที่ไทยชุมเมืองมือนี้ครับ พวกยำหนวดปลาหมึกก็มีครับ ยำกุ้งสดกุ้งสุก ยำหมูย่อยำไส้กรอก ยำปูอัด ว่าแต่ที่นี่คุณแนวอะไรไปครับ นี่แทบทุกอย่างแหละครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพวกเมนู special นะครับนะ เมนูหากินยาก เอามาเฮ็ดสู่เบิ่งครับ นี่ครับเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเต็มโต๊ะเลยครับท่านผู้ชม แบบเด็ดอะ สารพัดยำ ตั้งชื่อหัวเรื่องมันเป็นยำปลาร้านะครับส่วนประกอบใดใส่ลงไปก็เอื้อนไปตามนั้นครับส่วนหลายจะเป็นเมนูย่างนะครับนะมีแค่ตีนงัวอย่างเดียวที่เขาต้มเอาครับ กระเพาะย่างไส้หมูย่างคอหมูย่างลิ้นย่างนมย่างเพียบเลยครับ หลายท่านหลายคนก็สิสงสัยนะครับระหว่างไทยทำอยู่นี่ลูกค้าบ่ทากินบ่แนวกินบ่ทาโดนบ่บอกเลยว่าตอนนี้ปิดร้านแล้วครับเก็บร้านแล้วครับ ตอนที่เราถ่ายอยู่นี่ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วครับผม เก็บร้านทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราพามาเบิ่งบรรยากาศในร้านพร้อมครับร้านก็เป็นจังซี่แหละครับร้านสาขาเมืองอุดรครับอยู่ในห้องแอร์นั่งเย็นฉ่ำๆนะครับเนาะแดดออกก็บ่ฮ้อนฝนตกก็บ่เปียกครับผมมีหม่องจอดรถสี่สิบ ห้าสิบคันแบบสบายๆร้านก็อยู่ริมถนนนิตโยนะครับหรือว่าทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองหรือว่าที่ไทยอุดรเอื้อนว่าถนนอุดรสกลนี่แหละครับครับอยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะอยู่หม่องตีนสะพานที่ข้ามแยกครับผมอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมันปตทครับนี่ครับ ร้านเปิดสิบเอ็ดโมงครับผมจนฮอดสี่ทุ่มนะครับเนาะ หยุด ทุกวันพุธนะครับเนาะหยุดมื้อเดียวครับผมวันพระวันเจ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆก็บ่หยุดครับหยุดวันพุธมื้อเดียวครับผม ไปบ่ถึงมาบ่ถึงสามารถพิมพ์ชื่อร้านค้นหาได้เด้อครับเด้อพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผมมันก็จะพามาร้านนี้ครับคันพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่ซื่อๆบ่มีหยังต่อก็มันสิพาแผนที่ก็สิพาไปยังร้านสาขาแรกหรือว่าสาขาหนึ่งของเฮานะครับก็ยังเปิดทำการด้วยกันเปิดเวลาเดียวกันเลยครับสิบเอ็ดโมงฮอดสี่ทุ่มคือกันครับหยุดวันพุธคือกันครับผม อ่าร้านร้านสาขาแรกเฮาก็ตามที่เคยแนะนำไปนะครับอยู่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับก็จะเป็นคนละ feel ครับร้านนั้นก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ในสวนบักพร้าวครับผมบรรยากาศร่มเย็นวีวีกันมักแบบ เอ่อเป็นส่วนตัวก็แนะนำไปที่สาขาแรกนะครับมันจะเป็นซุ้มไผซุ้มมันแยกออกจากกันตั้งห่างๆกันครับส่วนอยู่นี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นโต๊ะร่วมแบบนี้แหละครับมีน้ำกันตากแอร์น้ำกันเป็นหมู่กันครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากสำรองจองที่นั่งนะครับเนาะมันก็บ่เต็มก็บ่ค่อยเต็มหรอกครับลูกค้าก็บ่ให้หลายปานใดส่วนอยากโทรมาสั่งล่วงหน้านะครับเนาะเนื่องจากอาหารเฮาเฮ็ดสดใหม่ส่วนทุกอย่างมันอาจสิช้าใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนื้อก็บ่สับหอมก็บ่ซอยอยากให้แซ่บฮอดมันขั้นสุดเถอะนะครับอย่ามันถึงแก่นอีหลี ก็โทรมาสำรองโทรมาสั่งให้เฮ็ดล่วงหน้าไว้ครับก่อนสิออกเดินทางมาครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ สี่นะครับเนาะ นี่แหละครับอยากกินอาหารแซ่บๆถึงเรียนเชิญครับซอยถี่คาเฟ่ครับผมคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันด้วยนะครับเด้อแล้วเรามาพบมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ